โอ้น้องน้องอย่าเสียใจน้องโอ
ไม่เป็น้ไรพี่คะกุ๊กไก่ค่ะ The show must go on ค่ะ เราจะต้องแยกแยะระหว่างเรื่องส่วนตัวการทำงาน เราอ่านข่าวกันต่อกับพี่
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะเศร้าโศกกันไปนะคะข่าวเริ่มต้นก็เลิกกันแล้ว
ค่ะ
<laughs> อุ้ยกุ๊กไก่ก็ไม่สมหวังน่าสงสารจริงๆเลย
แต่ว่าตอนนี้เรามีข่าวดีๆมาฝากกันดีกว่าค่ะพี่คะ
ใช่แล้วจ้ะเรามีกิจกรรมดีๆจากทางรายการ E-news by daradaily นะคะร่วมกับแชมพู Head and Shoulder นะคะได้จัดกิจกรรมเอาใจแฟนๆที่ชอบชมภาพยนตร์นะคะวันนี้เนี่ยเราจะมีบัตรภาพยนตร์เรื่อง Love จุลินทรีย์รักมันใหญ่มา
ใหญ่บ้อมเลยค่ะใหญ่มากค่ะ
กที่นำแสดงโดยก้าวจิรายุทธ นั่นไงสดชื่นขึ้นมาทันที <laughs> และโมมนชนกนะคะในวันที่ 28 กุมภาพันธ์จะถึงวันนี้จนถึงวันนี้นะคะเวลา 2 ทุ่มที่ Major Ratio 10 นะคะ
ซึ่งตอนนี้นี่คือ
วันนี้วันที่ 2แล้วนะที่แจกบัตร
แจกบัตรใช่ไหมกติกาเนี่ยง่ายๆเลยนะคะขอย้ำกันก่อนเลยนะคะว่าเราจะมีคำถามนะคะถามว่า
ใช่ จ้ะ
Head and Shoulder นะคะสูตร
ว่า
Dry Sky Care เนี่ยนะคะให้ Moisturizer เข้มข้นเท่าไหร่ค่ะระหว่าง A 6 เท่าหรือ
มันมากนะ
B 4 เท่านั่นเองนะคะใครรู้คำตอบแล้วนะคะส่งคำตอบมาได้เลยค่ะที่ e-news@daradaily.com นะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าส่งเบอร์โทรศัพท์กลับมาด้วยนั่นเองนะคะส่งคำตอบมาไม่มีเบอร์โทรกลับมาไม่มีชื่อเราติดต่อกลับไม่ได้นะคะยังไงก็ส่งเข้ามาแล้วกันค่ะใครที่ตอบถูก50
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ย้ำอีกทีย้ำอีกที
คนแรกรับบัตรไปเลยนะคะท่านละ2ใบด้วยกันค่ะไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้กัน
จ้ะ อย่าลืมนะคะวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้นะคะและสามารถเราเนี่ยจะประกาศผู้โชคดีในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ทาง www.daradaily.com จ้ะ
ใช่แล้วนะคะ 28 กุมภาพันธ์นี้นะคะที่เมเจอร์รัชโยธินค่ะไปดูพร้อมๆกันนะคะกับเรื่องนี้ Love จุลินทรีย์รักมันใหญ่มากใหญ่มากใหญ่มากตอนเขาไปถ่ายทำที่เขาใหญ่
ใช่แล้ว โอ้โห ใหญ่มาก
ก็เห็นนะ
หรอไปทำไมอ่ะ
เขาถ่ายกันที่งาน Big Mountain
อ๋อ
เราก็เห็นว่าเขาถ่ายทำกันอยู่พยายามหาน้อง9เจอแต่น้อง 10 11 12 ไม่เจอ9อ่ะเจอแต่อะไรก็ไม่รู้อ่ะโกรธ
เจอไหม โอเคได้มุกเยอะนะอ่ะ
อ่ะนี่กิจกรรมแรกผ่านไปนะคะแต่ว่ากิจกรรมสดๆร้อนๆเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเลยค่ะพี่นุ่นค่ะ
จ้ะ อ๋อเหรอ
กิจกรรมนี้นะคะดาราเดลี่ของเราค่ะชวนคุณผู้ชมนะคะร่วมทำบุญกันค่ะเนื่องในวันมาฆบูชาร่วมกับนัทศักดาธร
ค่ะ
AF4 ค่ะแล้วก็น้องใหม่ดาวิกาโฮเน่เองนะคะนางเอกจากละครเรื่องเงากามเทพนะคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ที่โรงพยาบาลสงฆ์ค่ะเมื่อช่วงเช้าวันนี้นั่นเองซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมีภาพบรรยากาศให้ได้ดูกันด้วยใครที่พลาดกันไปไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศกันดีกว่าค่ะ
อืม เหรอ ค่ะ
เมื่อเช้าที่ผ่านมานี้ทางดาราเดลี่ได้ร่วมกับถั่วลันเตาอบกรอบกรีนนัทดับเบิลริงและบริษัทไอเดียพาวเวอร์ได้จัดกิจกรรมชวนกันทำบุญหนุนศาสนาเนื่องในวันมาฆบูชาที่โรงพยาบาลสงฆ์โดยมีผู้ใหญ่ใจดีจากบริษัทล็อกเล่เทรดดิ้งคุณโกสุมสินเพิ่มสุขสกุลและนัท AF4 กับใหม่ดาวิกามาร่วมทำบุญในครั้งนี้ด้วยค่ะ
งานครั้งนี้นะคะพี่คิดว่ามันจะเป็นตัวอย่างที่ดีกับสังคมนะคะว่าคนไทยเราเนี่ยจะไม่ได้ลืมวันสำคัญทางศาสนานะคะก็จะให้ความสำคัญแทนที่เราจะไปวันหยุดเราจะไปเที่ยวเนี่ยเราก็หันหน้าเข้ามาทำบุญกันบ้างพี่คิดว่าได้ผลทางจิตใจแล้วก็ได้ทั้งกิจกรรมทางสังคมเยอะทีเดียวค่ะก็ดีใจด้วยที่จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้
สวัสดีครับผมนัทศักดาธรครับ
สวัสดีค่ะใหม่ดาวิกาค่ะ
ครับวันนี้พวกเราก็มาทำกิจกรรมพิเศษนะครับร่วมกับ Dara Daily นะครับในกิจกรรมที่มีชื่อว่าชวนกันทำบุญหนุนศาสนามาฆบูชาครับ
ค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะที่ได้มีโอกาสนะคะ ได้มาทำบุญกับดาราเดลี่ค่ะ ก็เป็นครั้งแรก
ใช่ครับแล้วก็วันนี้นอกจากเราสองคนนะครับนัทแล้วก็ใหม่นะครับก็ยังมีแฟนคลับแฟนเพลงแฟนละครอีกประมาณ30กับ40กว่าชีวิตนะครับที่มาร่วมทำบุญด้วยกันด้วยนะครับถือเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับกิจกรรมดีๆในครั้งนี้ คงอิ่มอกอิ่มใจและอิ่มบุญกันทั่วหน้าเลยนะคะ
โอ้โห ดูอิ่มบุญกันไปทั่วหน้านะคะ ดูหน้าตาแต่ละคนสดใสอิ่มบุญกันมาก
ใช่แล้วนะคะ ติดตามให้ดีและการกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ จากทาง E-news by daradaily ของเราเดี๋ยวจะมาคอยอัปเดตกันด้วย
ใช่แล้ว
แล้วก็จะมาบอกกันด้วยนั่นเอง
ใช่เพราะรายการของเรานี่ไม่ใช่จะแบบว่าเสนอข่าวบันเทิงอย่างเดียว
ค่ะ
ยังมีรายการตลกคั่นให้ดูด้วย
เรามีกิจกรรมดีๆพี่นนท์
อ้าวเหรอ อ่ะมาดูข่าวนี้กันเลยดีกว่านะคะกับข่าว
อ๋อ จ้า
It's News
Yeah, check it out สาว yeah hey come on
ใช่ โอ้โห เยอะนะเออเยอะ
แค่ inter ไง inter
อินเตอร์
yeah ฮิปฮอปหายไปนานละวิญญาณฮิปฮอปหายไปนานเป็นทองกวาวอยู่พักหนึ่ง
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ เออถ้าใจพี่หม่องก็ไม่เข้ากับคุณนะ
อ๋อ inter new เป็นเรื่องราวของใคร
อินเตอร์เนล คือชื่อว่าแฟนคลับก็ต้องรักศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบใช่ไหมคุณน้อง
ใจแล้วค่ะ
อย่างเช่นเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นกับนักร้องหน้ามนคนรักจัสตินบีเบอร์
ใจดี yeah.
หลังจากที่ชวดรางวัลหน้าใหม่ยอดเยี่ยมในงานประกาศผลรางวัลแกรมมี่อวอร์ดครั้งล่าสุดเนี่ยนะคะ ให้กับศิลปินสาวผิวสีแทน
ค่ะ มา
นั่นก็คือเอสพารันซาสปาร์ดิงนั่นเองค่ะ
ใช่คือจริง ๆ แล้วเนี่ยจัสตินบีเบอร์นะคะ น่าจะคือเป็นตัวเกรงแล้วนะในส่วนของตัวเกรงเลย
จ้ะ ตกเกรงเลยหงิกเลย
ศิลปินหน้าใหม่ยอดเยี่ยมเองนะคะ แต่ว่าหลังจากที่โอเค
ค่ะ
อย่างที่บอกกันไว้ว่าเขาไม่ได้รับรางวัลกันไปค่ะ ซึ่งแฟนคลับของบีเบิลของ JB ของกุ๊กไก่เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ต่างก็อารมณ์เสียค่ะกับการตัดสินของคณะกรรมการ
หรอ
ใช่แล้วเองนะคะ แฟนคลับเนี่ยนะคะก็เลยรวมตัวกันค่ะ ร่วมกันโพสต์ข้อความนะคะในเว็บไซต์ของนักร้องสาวด้วยข้อความที่แบบรุนแรง
จริงเหรอ
สาปแช่งนะคะ
แล้วหนึ่งในนั้นเนี่ย
คือแบบ ก็ใครเหรอ
มีกุ๊กไก่ไหม
บ้าไม่มีเกิดไปทำอะไรอย่างนั้นข้อความวันที่4ที่5ลองอ่านดู
จริงเหรอ โอเคเดี๋ยวเข้าไปดู <laughs> ส่วนสาวเอสพาราซาสปาดิ้งเนี่ยนะคะก็ได้ทราบเรื่องแล้วแต่เธอก็บอกว่าก็ไม่เป็นไรก็ไม่ได้เอาเรื่องอะไรแล้วก็เข้าใจนะว่าแฟนคลับใครแฟนคลับมันอะไรอย่างเงี้ยแต่น้องก็น่ารักนะ
โอ้ ตายละ แม่พระเนาะ
แม่พรามาก เอ้ยนางเอกละครไทยนี่เงี้ย
<laughs> จิตใจดี อ่ะก็เอาไปไว้ยังไงนะคะถึงแม้ว่าบีเบิลเนี่ยจะพลาดรางวัลนี้ไปค่ะแต่เชื่อนะคะว่าด้วยความสามารถของหนุ่มน้อยคนนี้เนี่ย
ค่ะ
ก็น่าจะไปคว้ารางวัลจากเวทีอื่นๆมาอย่างแน่นอน
ไม่ใช่พูดอย่างนี้เขาไปคว้ารางวัลจากเวทีอื่นมาเยอะแล้ว
เยอะแล้วก็จริงนะ
พลาดอันนี้ไปนิดหน่อยไม่เป็นไรจ้ะยังไงก็เชื่อว่าบีเบอร์ของพี่ก็ยังเป็นนักร้องที่มีคุณภาพอยู่ดี
บีเบิลของกุ๊กไก่เหมือนกันค่ะพี่คะ
จะตบตีกันเลยดีกว่า <laughs> เอามาแหมเมาส์มอยกันจนเวลาหมดแล้วนะคะ
ใช่แล
วันนี้ต้อ้งขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักของเราได้แก่
ว ได้แก่นะคะวุฒิศักดิ์คลินิกค่ะเพราะความสวยรอไม่ได้นะคะที่อยู่เคียงข้าง E-news by daradaily มาตลอดเลยค่ะ
หรอจ๊ะเราต้องขอขอบคุณนะคะ Head and Shoulder กับสูตรใหม่ค่ะ Dry Scrub Hair ค่ะ
ใช่แล้วนั่นเองนะคะ
คอเคล็ดแน่ใช่ไหมนี้
เอาละค่ะต้องขอบคุณนะคะเสื้อผ้าสวยๆฉันต้องโพสเสื้อผ้าเลยค่ะเสื้อผ้าสวยๆนะคะนี่เลยค่ะจาก Pink Lady นะคะ Platinum ชั้น1ซอย7นะคะ
ค่ะ ก็ไม่ได้โชว์เสื้อผ้าอะไรมากมาย <laughs> ยกให้เห็นเลย
แล้วก็รวมไปถึงนะคะเจสซี่บูเบอรี่แพลตินัมชั้น 4ซอย12นั่นเองนะคะใช่แล้ว
จ้า ใช่แล้วแบบวันนี้เราก็มาหมดจะเหนื่อยมากเราต้องขอลาคุณผู้ชมไปแล้วนะคะวันนี้ bye bye เจอกันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ